<laughs> เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ที่รัก เลือกได้ยังคะ
อ๋อ ยังเลือกไม่ได้เลยค่ะ ผักร้านนี้ไม่สวยเลย
โอ้โหมะเขือเทศลูกใหญ่มากเลย น่ากินจัง
เฮ้ยที่รัก ไม่ต้องซื้อไปหรอกค่ะ วันนี้หนูไม่ได้ทำเมนูใช้มะเขือเทศ
จ้ะ
นู่นนู่นที่รัก ไปซื้อผลไม้ร้านนู้นให้หนูหน่อยสิคะ เดี๋ยวผักตรงนี้หนูเลือกเอง
อืม ได้ค่ะ งั้นรอนี่นะ
นี่
เอ้ย
หมายความ
เอ้ย
ว่ายังไง
เอ้ยคุณครับใจเย็นก่อนดีครับอุ้ย
ใครบอกให้แกทำแบบนี้ต่อหน้าสามีฉันฮะ
ผมเปล่านะครับพอดีว่ามีคนฝากผมมาให้คุณดูอีกทีครับ
ใครฝากมาฮะ
เอ้ยก็ผู้ชายที่มากับคุณเมื่อวานไงครับ
เออที่รักหนูต้องซื้อมะเขือเทศอะสามีหนูฝากซื้อ
ที่รักเมื่อไหร่หนูจะเลิกกับไอ้สามีนั้นสักทีอ่ะ
ที่รักหนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าเขาเป็นแค่ตู้เอทีเอ็ม
เขาเป็นแค่ตู้เอ ทีเอ็มของหนู
ของหนูเห็นไหมแค่แค่นี้เอง
แล้วพี่อ่ะ
ที่รักก็เป็น สุดยอดดวงใจของหนูไงคะ คนเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินนี่หนูก็ต้องจำเป็นอยู่กับเขาอะ
งั้นพี่ว่าไม่ต้องกินแล้วแหละมะเขือเทศอ่ะ กลับไปกินกล้วยมหาจักรพรรดิที่ห้องพี่ดีกว่า
อืม นี่แกจงใจทำให้ฉันทะเลาะกับสามีใช่ปะ ได้เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเอง
อุ้ย โอ้โหคุณโอ้โหโอ้ยมันเลอะหมดแล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ที่รัก พี่ซื้อมาแล้วนะ เก็บไว้ที่รถละ ลองชิมดูสิ หวานมากเลย อ้ำ เป็นไง
อืม อร่อยมากเลยค่ะหนูอยากกินผลไม้ตั้งนานแล้ว เออที่รักพอดีว่าหนูมีธุระอะค่ะเดี๋ยวที่รักกลับบ้านคนเดียวได้ไหมเดี๋ยวหนูตามไปเนาะ
ได้ค่ะ
เออคุณครับคือว่าผม
อ่ะ มะนาวพี่มาแล้ว
อย่ามาโดนตัวหนู
หนูเป็นไรเนี่ย
หนูไม่ได้นัดพี่มาสวีทนะ
เอาแล้ว หนูจะนัดพี่มาทำไมอะ
นี่พี่จงใจทำให้หนูทะเลาะกับสามีใช่ปะพี่ทำไปทำไมอะ
หนูพูดอะไรของหนูเนี่ย
ทำเป็นไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็มาดูนี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิ มะนาวไปไหนอะ
นี่พี่กัน นี่พี่สั่งให้ไอ้เนี่ยเขียนคำว่า I love you บนมะเขือเทศเหรอ
ฮะ พี่เนี่ยนะบอก
ใช่
มะนาวพี่ยังไม่รู้จักไอ้พ่อค้านี่เลยนะ
เอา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 แล้วคุณไปพูดโกหกเขาทำไมอะครับ
เอา
พี่กันถ้าสามีหนูรู้ขึ้นมาเราจะทำยังไงทั้งพี่แล้วก็หนูจะไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้หลอกเงินแล้วนะ
เดี๋ยวที่รัก หนูพูดอะไรเนี่ย พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เลิกเรียกหนูว่าที่รักสักทีเราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยว ไหนหนูบอกว่าหนูจะหย่ากับไอ้สามีนั่นแล้วมาอยู่กับพี่ไง
นี่ พี่คิดจริงๆเหรอว่าหนูจะทิ้งคนรวยๆแล้วมาคบคนอย่างพี่อ่ะคนจนๆอย่างพี่หนูจะคบไปทำไม
แต่คนรวยคนนี้แหละ จะทิ้งหนูเอง
<laughs> ที่รัก
ไม่ต้องเรียกที่รัก ถ้าไม่ได้รักเหมือนที่เรียก
ที่รักที่รักก็เห็นแล้วนี่ค่ะว่าหนูบอกเลิกพี่กันไปแล้วอะแล้วตอนนี้หนูมีแค่ที่รักคนเดียวนะ
หยุด ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ตาสว่าง
ยินดีครับ
ที่รัก พี่กัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ ต้องขอบคุณไอ้พ่อค้านี่ด้วยนะ ที่ทำให้ผมตาสว่างเหมือนกันจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนนี้ มันเลวแค่ไหน
พี่กัน ทุกอย่างก็เป็นเพราะมึงคนเดียวเลยอะ
อ้าวอ้าวคุณมาโทษผมได้ไงอ่ะผมจะบอกอะไรให้นะทุกอย่างอ่ะมันเป็นเพราะคุณ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย